สวัสดีครับ รถไฟ รางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ นี้มาเปลี่ยนแนวกล้องใหม่นะครับ เพื่อความ บันเทิง ที่ท่านได้ชมกัน รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของช่วง แม่กาพะเยานะครับ
เข้าหากล้องสิบหกเซน
มีเพื่อน แนะนำให้
ขวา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 
ถ่ายแนวนอนบ้าง นะครับเพื่อมุมกล้องที่จะได้ภาพที่สวยงาม
ถอยหลังเต็มสี่
แล้วเมื่อกี้ไปบอกช่างมูลว่าไง ยกเลิกไม่ใช่เหรอ
ต่อต่อจากไอ้นัท
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยไอ้เสียงเขาพูดแล้วเนี่ย
ก็โอ้โห
ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตาม
สองเก้าสี่สี่
คอมเมนต์นะครับก็แนะนำ
เก้าเก้าหก
สิ่งดีๆให้กับ
สี่
แอดมินนะครับ
สองหก
มือใหม่แหละครับ
ป๋าไป
เรา
นัดมาแล้วนะเนี่ย
เป็นช่องเล็กๆนะครับแต่อยากนำเสนอผลงาน
โล่งเลย ส่งมาสาม
เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ
เอาไหนอ่ะ
รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของช่วงแม่กานะครับวันนี้มา เช็คงานที่ แม่กาพะเยา
ต่อไปสิบเซนเลยใช่ไหม
นะครับก็เปลี่ยนมุมกล้องใหม่
ฮะ
นะครับ
เฮ้ย
มี consult รถไฟ consult เจ วี แล้วก็ผู้รับเหมา นะครับที่มา เช็ค ช่วง เสาสะพานรถไฟ มือก็จะสั่นๆหน่อยถ้าถ้า แนว ขวาง แนวแนวนอนกล้องนะครับ ชมเพื่อความบันเทิงนะครับ อัปเดตให้เพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็เจ้าของช่องก็มือใหม่นะครับ พยายามนำเสนอ
ขาขวา
สิ่งดีๆนะครับให้ เพื่อนได้ชมเพื่อความบันเทิง
ซ้ายนิดนึง
นะครับ
อ๋อ
ช่องเล็กๆครับอยากนำเสนอ ก็มือจะสั่นๆหน่อยนะครับ
เข้าหากล้องสามสิบเซน
ขอบคุณเพื่อนๆแหละครับที่คอมเมนต์ที่แนะนำมานะครับมุมกล้องมันก็จะได้กว้างขึ้น วิวทิวทัศน์ก็จะ
ขวาขวา
ได้เห็นชัดขึ้น
ขวาพอ
ครับ
ซ้ายนิดเดียว
มา เช็คเข็ม ครับ เช็คเข็มช่วง
เข้าหากล้องแปด
ที่รถ
สามสามแปดแปด
เครน กำลัง ทำงานอยู่ก็เป็น
สามสามแปดแปด
เข้าแบบนะครับ
ห้าสองเจ็ดเก้า
เพื่ออัดคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกัน
สี่หนึ่งแปด หกสี่หก
ชมไปเรื่อยๆแหละครับการทำงานรถไฟรางคู่นะครับรถไฟทางคู่ เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามขอบคุณน้ำใจไมตรี ที่มอบให้แก่ช่องเล็กๆช่องเรานะครับจะไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาไป ช่วง วัดพระนอนนะครับวันนี้เราก็จะอยู่แถวพะเยาไปก่อนละครับสวัสดีครับ